สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ บ้านพันไม้พอเพียงพาเพื่อนๆมาดูนี่ครับ ฟักทองเงือกสองใจครับ ลูกนี้เมื่อวานนะผสมไปแล้วนะครับ เมื่อวานผสมแบบเร่งรีบนะครับไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดูนี่ วันนี้มีบานมาอีกแล้วครับ นี่ดอกตัวเมียบานแล้วนะ มาดูนี่ครับ ดอกตัวผู้ก็บานแล้ว แล้วก็ที่สำคัญครับเพื่อนๆนี่ครับลูกที่3ครับ ดอกตัวเมียลูกที่3วันนี้นะครับเราก็จะมา ทำหน้าที่เป็นแมลงนะครับจะผสม พันธุ์ของฟักทองนะครับ นี่นะเพื่อนนะ เห็นไหมฮะเกสรเริ่มร่วงแล้วเดี๋ยวขออนุญาต ฉีกกันนะครับ นี่เพื่อนฉีกออกนะครับก็จะเหลือก้านอย่างนี้ เราเอาก้านอย่างนี้นะครับเพื่อน นี้เขาจะมีที่รับสปอร์3 4 5แฉกตรงนั้นนะครับเราก็แหย่เข้าไปครับ แหย่เข้าไปถูเลย นี่ฮะจะมีพวกสปอร์ตกอยู่นี้ด้วยนะครับ ท่านเพื่อนจะค่อยๆประคองนะครับ ดอกก็ขึ้นมานิดนึงแล้วก็เท ใส่ไปเห็นไหมเพื่อน เทอัดสปอร์ใส่ไปด้วยก็ได้ครับ ไม่เห็น เขย่าครับหมดยัง หมดแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับเนื่องจากวันนี้นะครับ เรามีดอกตัวผู้ทั้ง4ดอกเลยนะครับ เราก็จะเอาทั้ง4ดอกนี่แหละ จะเอาทั้ง4ดอกนี่แหละนะครับไปทำการผสม กับ ตัวเมีย1ตัวนะครับ เป็นการรุมเลยครับ เพื่อมั่นใจว่าจะติดแน่นอนนะครับ ขออนุญาต มือเดียว ถือมือหนึ่งคำมือหนึ่งนะครับ เพื่อนดูนะแล้วก็ครับ นี่นะครับฉีกกัน เตรียมความพร้อมดอกตัวผู้นะครับในการแหย่เข้าไปนะครับ นี่ครับมันจะมี พวกอับเกสรอยู่เยอะแยะเลยครับ นี่ครับ ติดแน่นอนแล้วครับทีนี้เห็นไหมเพื่อนเบอร์ไหม นี่นะครับติดแน่นอนครับ นี่ฮะ ผงเนี่ยจะติดไอตัว3จุดข้างในแล้วนะครับ นี่นะครับตัวรับอับสปอร์นะครับ เมื่อติดแล้วนะครับหน้าที่ของเราดอกนี้เสร็จแล้วครับเรามาดูอีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ก็แย่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาดอกต่อไปครับ ความ นี่นะครับ อันดับที่หนึ่งก็คือฉีกดอกออกก่อนนะครับ เพื่อ จะให้เกสรเขาทิ่มเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ แทงเข้าไปเลยครับ ไม่ตก ก่อนหนึ่งที่ทำดอกฉีกอย่างนี้แล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เป็นตอกตะปูหนึ่งตัวนะครับ ดียังไงครับ นี่ฮะเราเท เกสรตัวนี้ลงไปใส่เลย นี่ครับมั่นใจว่าติดแน่นอนครับ อันนี้จะสมบูรณ์นะครับ มีอยู่ด้วยกัน4มือสั่นๆหน่อยนะเพื่อนนะอาจจะถ่ายตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ นี่นะครับ ฉีกครับนี่ครับผสมพันธุ์เสร็จแล้วนะครับเขาบอกว่า ฟักทองพันธุ์นี้อร่อยมากนะครับเดี๋ยว ตอนเย็นที่เขาหุบดอกไปแล้วนะครับเนาะเราก็จะมาห่อนะครับอันนี้คือผสมเมื่อวานนะเราก็จะมาห่อเก็บไว้นะครับ กันแมลงมาเจาะครับผม เดี๋ยวเราไปก่อนนะครับเพื่อน นี่ครับ ห่อไว้แบบนี้ครับ หลังจากผสมเสร็จแล้วควรจะห่อเก็บไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมาห่อไว้นะครับ ฟักทองเงือกสองใจครับเพื่อนๆก็ ทยอยออกดอกทยอยออกผลกันไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เอา ปุ๋ยมาใส่แล้วนะครับเพื่อน นี่ครับปุ๋ยที่มาโยนใส่วานเนี่ยครับ วันนี้ลาเพื่อนไปก่อนนะครับกับการผสมพันธุ์เกสรครับ ฟักทองเงือกสองใจครับ สวัสดีครับ